久しぶりだな、麦わら。
ก่อนจะไปชมเกมวันพั้นแมนนะครับวันนี้เนี่ยผมก็มีช่องของตลาดซื้อขายช่อง YouTube มาแนะนำครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการซื้อหรือว่าอยากขายช่องรหัส YouTube เนี่ยสามารถไปส่องช่องนี้ได้เลยครับซึ่งเขาเนี่ยก็จะลงรหัสเนี่ยไว้หลายรหัสนะครับก็ใครที่อยากได้เนี่ยก็ตามไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ เอาเลยครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่ผมกับ James Sense เองนะครับก็คลิปในวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนเนี่ยมาดู combo วางระเบิดนั่นเองนะครับซึ่งเป็น combo ที่ถือว่าทำได้ยากมากๆเลยนะครับเพราะว่าต้องใช้ตัวละครที่เป็นตัวละครตัวดำแล้วก็ต้องเป็นตัว rare ด้วยนะฮะก็ตัวละครที่สามารถใช้ได้นะครับก็จะมีเจ้าวัคซีนแมนร่าง2นะครับทัตสึมากิร่าง2แล้วก็เจ้าอัศวินขับเคลื่อนนะครับซึ่ง3ตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ combo กันแล้วเนี่ยโหดมากๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันจะโหดขนาดไหนนะครับเดี๋ยวจัดทีมก่อนนะโอเคการจัดทีมนะครับจะจัดประมาณนี้เลยครับก็ต้องเป็นเจ้าทัตสึมากินะครับที่เป็นตัววางระเบิดนะฮะแล้วก็จะมีเจ้าวัคซีนแมนเนี่ยเป็นตัวจุดระเบิดนะครับส่วนเจ้าอัศวินขับเคลื่อนเนี่ยก็มาเป็นตัววางระเบิดอีกหนึ่งตัวเหมือนกันนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยในเซิร์ฟจีนนะครับก็มีตัวที่สามารถสร้างสถานะ frost ได้เนี่ยคือ3ตัวนะครับก็คือเจ้าวัคซีนแมนร่าง2ครับทัตสึมากิร่าง2แล้วก็เจ้าอัศวินขับเคลื่อนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจำเป็นต้องใช้ทั้ง3ตัวนี้ด้วยนะครับแต่ว่าเจ้าอัศวินขับเคลื่อนเนี่ยไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้ามีก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าจุดระเบิดครบ3รอบใน turn แรกเลยนะครับโอเคนะประมาณนี้นะ ก็ตัวละครอีกตัวหนึ่งตัวนะครับที่จำเป็นมากๆก็คือเจ้าหน้ากากหวานนะต้องความเร็วเยอะมากๆนะครับเพื่อจะทำให้เจ้าทัตสึมากิเนี่ยได้ ulti ตามแล้วก็ วัคซีนแมนเนี่ยได้ ulti ตามนะครับนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวที่เร็วเป็นอันดับ2ของทีมผมเนี่ยก็คือเจ้า โซนิกนะครับแต่ว่าถ้าหน้ากากหวานเนี่ยมาได้ ulti เนี่ยก็จะเป็นทัตสึมากิที่เร็วรองลงมานั่นเองนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปลองใช้ combo นี้ดูนะครับว่ามันจะโหดและก็โกงขนาดไหนนะครับไปเดี๋ยวเราไปหาใน นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่1นะว่าที่1เนี่ยได้ใช้ไหม แต่ว่าในนี้เนี่ยเขาจะซ่อนตัวนะ โอเคก็ที่1เนี่ยก็ไม่ได้ใช้นะครับ combo นี้ ไปนะครับตอนนี้เนี่ยเราอยู่อันดับ13นะครับ เจอกับสักพลัง19ล้านแล้วกัน โอเคน่าจะได้อยู่นะครับไป เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า combo นี้เนี่ยมันจะเริ่มต้นอย่างไรนะครับโอเคเปิดมานะครับหน้ากากหวานฝั่งเราต้องได้ฮิวก่อนนะครับ ไปก็ฝั่งเขาใช้เป็นบัฟโล่นะครับ หน้ากากหวานฝั่งเราได้ฮิวก่อนเลยนะฮะร้องเพลงไปหนึ่งที นี่ฮัลโหลฮัลโหล <laughs> แล้วก็สุ่มตีไปนะครับโอเคต่อมาครับทัตสึมากิครับได้ ulti ไป ฮะยกด้วยพลังจิตแล้วก็บึ๊บเข้าไปนะฮะ โอเคติด frost อุ้ยติด frost 5ตัวปะเห็นไหมมันระเบิดทันทีเลยนะครับแล้วก็เจ้าวัคซีนแมนเนี่ยเข้าไป ulti ครับ บับเข้าไป ก็ทะลุไปเหมือนกันนะครับแล้วก็ติดฟอสแล้วก็ระเบิดทันทีอีกแล้วนะครับเป็นไง combo นี่โกงมากไหมคือปกติแล้วเนี่ยทัตสึมากินะครับลูกสถานะฟอสมันเนี่ยจะระเบิดหลังจากที่ฝ่ายศัตรูเนี่ยขยับนะครับแต่ว่าเมื่อ combo กับเจ้าวัคซีนแมนแล้วเนี่ยจะระเบิดทันทีแล้วก็เมื่อวัคซีนแมนเนี่ยไป ulti อีกเนี่ยก็จะระเบิดทันทีอีกเหมือนกันนะครับโหดมาก แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเจ้าอัศวินขับเคลื่อนของเราเนี่ยก็แปลงร่างทันทีด้วยเหมือนกันนะครับเห็นไหม4 stack แล้วด้วยนะครับเดี๋ยวรอดูตอนมันปาดนะ ปู่บอมตัดฮิวเข้ามาครับไม่เป็นไรไม่สะทกสะท้านเท่าไหร่นะฮะปู่บอมเราตีปกติไป มาเลยครับอัศวินขับเคลื่อนง้างดาบแบบไกลลิฟครับฟันเข้าไปวับเข้าไปเลยฮะ5.3 ล้านนะครับ ติดสัญลักษณ์ฟอสแล้วก็ระเบิดทันทีนะครับเหลือเพียงเจ้าสุนัขเฝ้าบ้านตัวเดียวเท่านั้น มาครับหน้ากากหวานเริ่มบรรเลงเพลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปสุ่มตีเข้าไปครับ จะทนไหวหรือเปล่าครับทัตสึมากิครับพลังจิตอีกครั้งหนึ่งครับยกครอบขึ้นไปแล้วเมืองถล่มเข้าไปครับ โอ้ยังไหวอยู่นะแล้วเข้าบ้านมันถึกจังวะ ไปครับวัคซีนแมนร่าง2ครับโหดขนาดไหนนี่เนี่ยเป็นอุปกรณ์เฉพาะ3ดาวขึ้นด้วยนะครับเลยเอฟเฟกต์สวยมาก แต่ว่ายังถึกมากนะแต่ว่าผมขอข้ามเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าดูไปก็ไม่ได้มีผลอะไรแล้วเพราะว่าฝั่งเราเนี่ยเป็นฝ่ายชนะแน่นอนนะฮะก็ตัวที่ทำ damage เยอะที่สุดก็จะเป็นเจ้าทัตสึมากินั่นเองนะครับโหดมาก โอเคเดี๋ยวเราลองดูกับ ที่1เลยวะล่ะ โหดกับที่1เลยไหม พลัง33ล้านอ่ะขอลองหน่อยแล้วกัน <laughs> จริงๆก็สู้เขาไม่ไหวหรอกนะครับผมเคยลองแล้วนะไม่ไหว ไปเราไปเจอที่1เลยแล้วกันนะครับ โอ้แต่ว่าเขาได้เปิดก่อนนะครับเราน่าจะหายวะ เอ้ยแต่เรามีโล่ของปู่บอมอยู่เอ้ยแต่ว่ามันทะลุนะ ไปเลยครับบับเข้าไปโอ้ยังไหวนะครับอ้าว ทำไมฝั่งเขาได้เปิดต่อล่ะ ทัตสึมากิ ulti เข้ามานะครับ โอ้โหตัว combo เราหายไปแล้วอะ ไม่ไหวแล้วนะครับซุยริวเข้ามาเตะไป11ล้าน15ล้านนะครับ โอ้ถ้ามี3ตัวเนี่ยมันน่าจะเตะไปถึงเกือบ20ล้านเลยนะครับไม่ไหวจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอคนที่พลังใกล้ๆเคียงกันหน่อยละกันนะครับ รูปโปรไฟล์ Genos เอเดนาเนี่ยพลังอยู่ที่23ล้านนะ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไปลองดูสักหน่อยนะครับ โอเค ได้อยู่ มีเจ้าจีนอสด้วยนะ มา หน้ากากหวานฝั่งเราได้ฮิวก่อนนะครับครบ combo แน่อย่างนี้ ไปครับหน้ากากหวานบรรเลงเพลงไปหนึ่งที ฮัลโหลฮัลโหลไปครับ สุ่มตีไปครับสุ่มตี3ตัวเลย เอ้ยหน้ากากหวานฝั่งเขาได้ฮิวอีกนะครับคือมันเร็วมากเลยนะ ขนาดฝั่งเราเนี่ยได้ buff ความเร็วขึ้นมาแต่ว่ากำลังเร็วไม่เท่ามันเลยนะครับ โอ้โหฝั่งเขาได้เปิดก่อนท่านผู้ชม นี่นะครับมันตัดสินกันแค่เพียงแค่ หน้ากากหวานนะครับว่าจะฮิวกันได้ไหม โอ้แล้วตีเข้าด้วยนะครับ ทะลุคอปู่บอมไปเฉยเลยยุงได้ ulti ครับ โอ้โห โดนเข้าไปฮะ ทะลุเฉยเลยครับจีนอสยิงทะลุมาได้ไงเนี่ย ทัตสึมากิฝั่งเราได้ ulti เข้าไปครับแต่ว่ายังสามารถทอง combo ได้อยู่ โอเค ฝั่งเขาไม่มีคอปู่บอมด้วยนะครับ เจอสักหน่อยไปวัคซีนแมนแก้แค้นให้หน่อยลูก บับเข้าไป ระเบิดไป ระเบิดอีกทีนึงครับแทบหายหมดเป็นการเร่งชนวนของสถานะฟอร์สนั่นเองนะครับ โกงมากนะ combo นี้เนี่ยผมชอบมากนะแต่ว่าติดตรงที่ว่าหน้ากากหวานของเราเนี่ยยังไม่ได้โหดนะครับเนื่องจากเป็นหน้ากากหวานแค่3ดาวเท่านั้นนะ ฝั่งเขาน่าจะเป็นหน้ากากหวานหลายดาวอยู่นะครับเดี๋ยวดูให้นะครับว่าเท่าไหร่ สุ่มตีไป มาครับอัศวินขับเคลื่อน4 stack ครับปาดไปทีนึง6 ล้าน 2ท่านผู้ชมถ้ามีสัก3ตัวนี้น่าจะเกือบ10ล้านอยู่เหมือนกันนะครับ ไปหน้ากากหวานฝั่งเขาบรรเลงเพลงอีกแล้วนะครับจีนอสจะได้ ulti อีกแล้วนะฮะน่ากลัวมาก ตัวยังเป็น turn ที่2นะครับเราสามารถสร้างโล่กลับมาได้ มาจีนอสเราพร้อมรับแล้ว ปืนใหญ่เข้ามาครับ10 ล้านมันทะลุมาอีกแล้ว จีนอสเนี่ย อ่ะสุนัขเฝ้าบ้าน ulti เข้ามาครับ ทะลุมาอีกแล้วเอ้ยทำไมโล่ปู่บอมเราอ่อนแอจังวะ ฝั่งเขานี้เข้ามาเรื่อยๆเลยนะเนื่องจากฝั่งเราเนี่ยมันไม่ได้เป็น5ดาวด้วยนะครับมันเลยไม่ได้ปลดเงื่อนไขของ ulti อะไรสักอย่างนี้เลยนะครับผมไม่แน่ใจ ปู่บอมตีเข้าไปครับ แต่ว่าก็ยังมีโอกาสที่จะไหวอยู่เนี่ยแต่ว่าเราไม่ได้ไอ้นี่วะ ulti วะเนื่องจากโดนสุนัขเฝ้าบ้านมันปิดกั้นลูกไฟไปนะครับตัวโกงอะ ตัว meta เลยนะครับสุนัขเฝ้าบ้านเนี่ย คือเพื่อนน่าจะสุ่มไว้นะแล้วก็เจ้าหน้ากากหวานเนี่ยเป็นตัวละครที่มันเป็น top meta เลยนะครับและอนาคตเนี่ยเป็นทีม สาย speed ด้วยนะก็หน้ากากหวานเป็นตัวละครที่ควรสุ่มไว้อย่างมากเลยนะครับ มารับแรงกระแทกของจีนอสไปอีกทีหนึ่งนะครับจะไหวไหมเนี่ย มันแรงมากนะ เข้ามาอีก10 ล้านนะครับปู่บอมไปแล้วนะครับแต่ว่าเรายังมีอัศวินขับเคลื่อน4 stack อยู่ สุนัขเฝ้าบ้านนะครับ ulti เข้ามานะครับไม่ไหวแล้วอัศวินขับเคลื่อนเราฮะลงไปนอนกองแล้วครับ Combo ได้นะเนี่ยอ้าวมีโอกาสชนะอยู่นะครับ ไปฮะทัตสึมากิ ulti ไปก่อนครับ3 ล้าน 5นะติดสถานะ frost ไปครับระเบิดทันทีไป มาวัคซีนแมนแล้วตะโกนไปหนึ่งทีครับแล้วก็วิดพื้นแล้วก็ฟันเข้าไป เอ้ยโดนฟอสไปดิ โอ้แต่ว่าสุนัขเฝ้าบ้านตัวเดียวเลยครับตัวปัญหาตอนนี้ ทัตสึมากิทนไม่ไหว โอ้โหไม่ไหวท่านผู้ชม สุนัขเฝ้าบ้าน สุนัขเฝ้าบ้านมันโหดเกิน งั้นเราต้องไปเจอกับพวกพลังที่มันอ่อนๆกว่าเรานะ โอเคคลิปนี้เนี่ยมันสุดแค่นี้ยังไงเพื่อนๆก็โอเคเดี๋ยวไว้เจอในคลิปหน้าแล้วกันนะก็เดี๋ยวขอดูนะครับว่าหน้ากากหวานเท่าไหร่อ่ะ ทำไมมันถึงมาที่หลังเรา อ๋อสีดาวสีดาวม่วงนะครับจีนอสเป็นจีนอส6ดาว5ดาวม่วงนะครับสุนัขเฝ้าบ้านเป็น5ดาว5ดาวม่วงนะครับ สุดเกิน ฝั่งเซิร์ฟนี้เนี่ยก็จะเป็นเจ้าจีนอสที่แข็งแกร่งนะครับเป็นจีนอส6 ล้าน 2นะครับเกือบเท่าลอยเลยนะเนี่ย ขอดูเลือดหน่อยแล้วกันนะครับว่าเท่าไหร่โอ้โหเลือด6 ล้าน 5ใช่ตัวเมื่อกี้เปล่าไม่ใช่นะโอ้ยตัวเมื่อกี้เป็นอันดับ3เลยนะครับ คือมันแรงตามเปอร์เซ็นต์เลือดด้วยอันนี้5ล้าน